โอ้โหยโอ้โหยโอ้ยเชี่ยไม่อยากลงไปเลยอ่ะ อี พี ที่สิบสามเนี่ยนะครับผมตามที่สัญญากันตั้งแต่ อี พี แปด part นี้เราจะไปขโมยไข่มังกรกันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะไปขโมยไข่มังกรกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องเตรียมห้องในการฟักไข่นะครับผมในการเลี้ยงดูลูกมังกรที่กำลังจะเกิดมาเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับไปกันเลยดีกว่านะครับ part นี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะสั้นจะยาวแค่ไหนนะเออ part นี้ผมจะ โละ อันนี้ทิ้งทั้งหมดเลยนะครับผมเตาเพราะว่าเราได้เตาเผาใหม่แล้วคุณผู้ชมนี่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 เหล็กเนี่ยเรามี สี่พัน กว่าก้อนนะครับผมเอ่อส่วนเตาเนี่ยเตาใช้อ่ะพอพอแล้วนะครับผมต้องใช้น้ำมันผนึกแก้วนะครับแล้วก็โพลิเมอร์ผนึกแก้วเนี่ยใช้สองร้อยห้าสิบผนึกแก้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปหานะครับเราน่าจะมีไม่พอคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเรามีไม่พอแน่ๆนี่ผนึกแก้วในนี้ไม่มีเลยหมดนะครับเราต้องไปหาผนึกแก้วไปหาน้ำมันนะครับผมเออเดี๋ยวเอานกไปนะครับนี่ part ที่แล้วมีคนแนะนำว่าพี่ปิมลองทำโล่และทำมีดมาถือดูกรณีที่เจอไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้จระเข้ที่กระโดดอะพี่ปิมซัดมาเลยก็โอเคจัดไปจัดไปเราตั๊กแตนไปไม่ได้ครับผมมันไกลครับเดี๋ยวผมใช้มือขุดสดๆเลยนะครับมันจะอยู่ตามภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมต้องใช้เยอะนะผนึกแก้วและแถวบ้านเราเนี่ยไม่มีเลยนะครับผมภูเขานั้นไม่มีนะภูเขาด้านหลังผมเคยไปแล้วไม่มีนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมโหดีใจมากคนติดตาม Ark Survivor เยอะมากๆแล้วก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับผมยอดวิวถือว่าไปได้เลย ด้านล่างนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะทำไมผมไม่เคยเห็นนี้เลยอ่ะ ไอ้แท่งนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่ป่ะ ไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองๆป่ะคุณผู้ชม เกลือเหรอ มันคือเกลือเว้ยเฮ้ยแล้วเราเอาเกลือไปทำอะไรอ่ะผมไม่เอาฮะหนักหนัก <laughs> แม่งเกลือเนี่ยกูเจอในเกมกาชาอยู่แล้วอ๋อนี่เกลือหมดเลยครับอนาคตมันอาจจะเอาไปคาบนู่นคาบนี่ได้นะเกลืออันนั้นน่าจะเป็นโกเลมมะน่าจะโกเลมครับไปเจอแล้ว ต้องใช้เยอะครับ เอาไปเลยผนึกแก้ว โอ้ถ้าเอาตั๊กแตนขุดเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้คุณผู้ชม เฮ้ยนกตัวนี้มันสามารถคีบตั๊กแตนได้ปะวะไม่ชัวร์จำไม่ได้ด้วยเดี๋ยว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 กลับบ้านไปลองแต่ไม่น่าจะได้ตัวมันเล็กเกินไปนะครับผมที่จะคีบตั๊กแตนนะครับอันนี้เป็น obsidian มาเออเอา obsidian ไปด้วยคุณผู้ชมโอเค ไล่เก็บเลยครับโหถ้าเราเอาตั๊กแตนมาได้นะมันจะ work กว่านี้แต่โหตั๊กแตน กว่าจะเดินมาถึงครับผมเหี่ยวก่อนนะครับโดนแดดเลียฮะ <laughs> แบบนี้น่าจะมีนกยักษ์เนอะไม่มี นะครับแบบนี้ไม่มีนกยักษ์นะครับจริงๆอ่ะมันมี map หนึ่งเว้ยคุณผู้ชมคือมันสามารถรวมทั้งเอ่อ เกาะไอซ์แลนด์นะครับผมกับ Scorched Earth นะครับผมมาอยู่ด้วยกันนะครับมันชื่อ map The Center ถ้าจำไม่ผิดเลยนะอันนั้นก็น่าเล่นแต่ว่าเดี๋ยวเราไป map นี้กันให้สุดๆก่อนแต่น่าจะใช้ชีวิตง่ายครับบอกเลยมีทุกอย่างนะครับใช้ชีวิตง่ายกว่า Scorched Earth แน่นอนนะครับ Scorched Earth เนี่ยน่าจะเป็น map ที่ใช้ชีวิตยากอันดับต้นๆของ Ark Survival เลยนะครับได้ปะ ได้ปะได้ปะ อันนี้ golem ปะ golem มันอะ มันคงไม่ผุดมาตอนนี้หรอกมั้ง ไปครับ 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 ไปครับไปนี่เป็น golem เราตายแล้วเนี่ยหรือ golem วะ อ่า golem จริงๆด้วยอุ้ยนี่เข้าใกล้มันขนาดนี้มันยังไม่มาแดกเลยกันเนี่ยดวงดีวันนี้วันนี้ถือว่าเป็นวันของเราคุณผู้ชม ขออนุญาตฟาร์มครับ พอแล้วนะผมว่าน่าจะพอแล้วคุณผู้ชมครับหกร้อยแปดสิบสามนะครับผมน่าจะเพียงพอแล้วบินกลับบ้านดีกว่าเสาสีเขียวอยู่ฝั่งนู้นโหไกลนะไกลบ้านเรามากด้านขวามี airdrop สีม่วงด้วยนะครับนี่ผมกำลังมีความคิดนะว่าผมจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเหล็กนะครับเพราะว่าชุดเหล็กเนี่ยพลังป้องกันมันเยอะกว่าไอชุดทะเลทรายที่เราใส่อยู่นะครับนี่บ้านเก่าเรานี่เฮ้ย เชี่ยคิดถึงอันนี้บ้านเก่าเราคุณผู้ชม เชี่ย ดูมีของอะไรบ้างเนี่ยมีนู่นนี่นั่นนะมีคิตินหน่อยนึง โอ้โห อ่าเก็บเก็บเก็บให้หมดบ้านเก่า <laughs> บินผ่านบ้านเก่าไหนดูซิว่าอะไรอยู่ด้านบน บินไปใกล้ๆครับ ขอดูหน่อยว่าอะไรหล่นลงมา เป็นอะไรอ่ะน่าจะเป็นเหมือนเป็นอันนี้ปะจะเป็นอานครับน่าจะเป็นอานแต่มันคืออานของโมเรเลเซอร์ท็อปอะไรนั่นน่ะน่าจะเป็นไอตัวกักน้ำปะอืมน่าจะใช่นะครับถามเองตอบเองคุยกับตัวเองฮะ <laughs> กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอเค เรียบร้อยครับเอามาเอามานี่แหละ เอาไปไว้ด้านบนเลยอ่าพอแล้วนะครับผมน้ำมันสี่ร้อยโพลิเมอร์นะครับโพลิเมอร์ขาดไม่เยอะนะจริงๆเรา craft โพลิเมอร์เองเลยไหมได้ไม่ต้องมานั่งตีตั๊กแตนนะครับอ่าโพลิเมอร์ใช้ซีเมนต์นะครับผมกับ obsidian โอ้แต่แม่งนานว่ะโอ้นาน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 อ่ะปล่อยปล่อยครับไปก่อนนะครับไปเอาน้ำมันกันคุณผู้ชม น้ำมันอยู่ด้านบนนะครับที่เราเนี่ยขุดเจาะเอาไว้นะครับนี่ ไหนดูซิว่าได้เยอะไหม ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้มานาน โอ้ยได้ร้อยหนึ่งครับเฟี้ยวอยู่ โอเคได้บ่อละร้อยครับก็ยังดีบ่อละร้อยก็ยังดีไหนเราวางไว้ตรงไหนอีกครูผมวางไว้หลายจุดจัดจำไม่ได้แต่อยู่รอบๆนี้แหละคุณผู้ชมถ้าได้เตานะผมบอกเลยการหาเหล็กของเราเนี่ยจะเป็นอะไรที่ชิลมากนะครับเหมือนกับโต๊ะเคมีเลยแบบนั้นเลยแต่มันจะเผาเร็วมากนะครับผมไอเตาเนี้ยเรียบร้อยขึ้นไปด้านบน ใส่น้ำมันเข้าไปเลยครับ แอบตื่นเต้นเหมือนกันนะในเตานะครับผมเตานี้เนี่ยเป็นเตาแบบเตาก๊อตนะครับใช้ว่าเตาก๊อตได้เลยนะครับจริงๆอะผมไม่อยากดองโพลิเมอร์สดไว้เยอะนะครับที่ฆ่าตั๊กแตนเนี่ยเพราะว่าการที่เราเก็บสะสมโพลิเมอร์ไว้เยอะเนี่ยนะครับมันจะเน่านะครับมันไม่สามารถใส่ตู้เย็นได้นะโพลิเมอร์มาแล้วเตาเผาของเราคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวเตาตรงนี้เราลื้อออกหมดเลยนะครับไหนเตาเผาวางแม่งอันใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ เชี่ย เชี่ยแม่งอันเบลอเลยอ่ะโอ้โหมันใหญ่ไป นี่นี่นี่เดี๋ยวเราต่อเพิ่มมาตรงนี้คุณผู้ชมอ่าเอานี้ใส่มาต้องเตรียมก่อน เฟิร์บ เฟิร์บโอเค นี่เป็นการขยายบ้านเฟิร์บ เฟิร์บเฟิร์บ เฟิร์บ เอาเว้ย นี่แหละเป็นการขยายบ้านแบบมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งโอเคเฮ้ยเฟี้ยวนี่เดี๋ยวเราทะลุกำแพงตรงนี้มานะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยก็เป็นเตาเผานะครับส่วนด้านในเนี่ยนะครับผมเราจะทำเป็นที่เลี้ยงลูกไดโนเสาร์ ลงตัวนะหมอเหม็งหมอเหม็งหมอเหม็งเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวต่อไปเราก็ พัง นี่ แล้วก็เดินทะลุได้เลยตรงนี้นะ ไง ถือว่าใช้ไล่ฮะใช้ไล่ นี่ได้อยู่ ฮะเดี๋ยว อ่ะกูพังบันไดทิ้งอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะครับนี่ตรงนี้มาแล้วเราก็เอาเตา นี่เอาเตาวางเลยอันใหญ่ๆเลย วางไหนวางไหนดีวางไหนดี นี่แหละโอ้โหเตายักษ์คุณผู้ชม เตายักษ์ นี่เราวางต่อมาได้อีกหน่อยนึง นี่ โอ้โหนี่ขยายขยายโอ้โหจะหล่นจะหล่น เออนี่เตายักษ์ของพวกเราครับ เออนี่แหละ ข้านี้แหละเผาสะใจปินมันเด้อนี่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 ใส่เข้าไปนะครับแล้วเราต้องใช้น้ำมันนะครับแก๊สโซลีนน้ำมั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 นอ้าชิบหายน้ำมันอยู่ด้านบนฮะ โอเค เมื่อกี้เผลอย่อยครับผมโทษทีโทษทีเสียเวลาเลยนะครับโอ้โหแล้วมันจะลงมายังไงวะเนี่ยอย่างนี้เหรอ เดี๋ยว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 มันต้องยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โหบ้านแบบ open air ฮะ ค่อยๆขยายไปไงท่านผู้ชมใจเย็นๆเออแบบนี้มันมันอยู่ในช่วงแบบกำลังต่อเติมบ้านผมถึงบอกไงผมไม่อยากถ่ายคลิปทำบ้านนะไม่คนเลอะเทอะเลย เราจะขึ้นมาด้านบนเพื่อเอาน้ำมันนะครับเอ่อโอเคน้ำมันอยู่นี้เยอะเลยใส่ได้ปะใส่ได้ปะ นี่อุ้ยเราไม่ต้องลงข้างล่างเลยคุณผู้ชม มันไง นี่ถ้าเราจะเอาเหล็กนะครับผมมาคราฟนะครับนี่ ไอ้ปีมันคิดมาแล้วนะ เรามาดูกันว่าเหล็กเผาเร็วแค่ไหนคุณผู้ชมสามสองโอ้โห เผาทีละยี่สิบครับผมเหล็กฮะเฟี้ยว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 เลยอย่างนี้ถือว่าถือว่าใช้ไล่เลยคุณผู้ชมโอ้โหนี่เลยแบบเนี่ยผมคิดแบบบ้านไว้ประมาณนี้เป๊ะๆเลยแต่ผมไม่ได้บอกคนดูไงเพราะว่าถ้าบอกเนี่ยดูแบบเฮ้ยไอ้ปิมมึงเก่งเกินไปปะวะมึงวิศวะเกินไปปะวะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าเลือกให้คนดูได้เห็นเองอะไรอย่างเงี้ยครับอืม เนี่ยตรงนี้เราก็กัน กันเห็นมาก กันอะไรอย่างเงี้ยเออเห็นป่ะแค่นี้เนี่ยบ้านเราก็ดูสวยขึ้นแล้วคุณผู้ชมสมมุติว่าเราจะขึ้นชั้นสองใช่ไหมฟุบฟุบฟุบ <laughs> ดูดีไปอีกคุณผู้ชมดูดีไปอีกคนมั่วเลย <laughs> อืมตรงนี้ออกตรงนี้ออก อ่าเดี๋ยวผมมานั่งทำเองรีโนเวทบ้านใหม่นะครับ ถึงเวลาอันเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งแล้วคุณผู้ชมเราจะไปขโมยไข่มังกรกันนะครับแบบที่เราคุยกันไว้จะขโมยไข่มังกรทีไรตื่นเต้นทุกทีเลยนะครับจริงๆเราต้องรื้อของในบ้านนะแต่ว่าเวลาคลิปมันก็นานแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันโอเคครับผมเราจะไปถ้ำมังกรกันคุณผู้ชม วันนี้นะครับเป้าหมายนะขโมยไข่มังกรสักสามใบกลับมาที่บ้านเอาเลเวลอะไรก็ได้คุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแหละนะครับว่าการที่เราขโมยไข่มังกรเนี่ยนะครับมันไม่ยากนะครับแต่ที่มันยากเนี่ยคือทำให้มังกรมันเติบโตขึ้นมาเพราะมันจำเป็นจะต้องใช้นมนะครับของแม่มังกรซึ่งการที่เราจะได้นมจากแม่มังกรเนี่ยเราต้องทำให้แม่มังกรสลบนะครับมันก็ไม่ง่ายนะคุณผู้ชมนะอยู่ด้านหน้าเราแล้วครับผมมาอ่านคอมเมนต์ตลอดนะครับบางคนก็บอกว่าอยากให้พี่ปิมถ่ายคลิปให้ดูทุกขั้นตอนเลยครับแบบว่าเออไม่อยากให้พี่ปิมไปสร้างบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบอยากดูสดๆทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นปะอันนั้นแค่เรารื้อบ้านนะหมูเสียเวลาไปตั้งครึ่งคลิปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางอย่างเนี่ยผมก็เลยแบบต้องแอบทำบ้างอะไรบ้างโผล่มาอีกทีนึงตอนทุกอย่างมันเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับคนดูจะได้ไม่ไม่เบื่อ โอ้ยเช็ดแค่ โอ้ยเพียบเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ย เชี่ยเลยเท่าไหร่มั่งวะน่ะ โอ้ เชี่ยไม่อยากลงไปเลยอ่ะโอเคครับภารกิจเราหาไข่มังกรคุณผู้ชมโอ้โห โอ้โหแม่งโคตรเยอะ เดี๋ยวมีไข่ปะตรงนี้ไม่มีครับไม่มีไข่ ไปครับไปไป เอาเฉพาะไข่เอาเฉพาะไข่ไม่มีไข่เลยหาตามร่องตามรูนะดูดิโอ้มีบินตามมาครับมีบินตามมา ไม่โอ้โห เชี่ยมังกรไม่พ่นไฟครับ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหเยอะมาก โอ้โหไม่โคตรเยอะ โอ้โอ้ โอ้ ปีกไหมปีกกูไหม ปีกกูไหมไข่ไดโนเสาร์อยู่ไหน โอเค วิเจอแล้วเจอไข่ โอ้โหแม่งบินตามมาเป็นล้านเลยโอเคโอเคโอเค โอ้โห คุณพระช่วยคุณพระช่วยกล้วยแขกโอ้ยคุณพระช่วยกล้วยแขก ไอ้เหี้ยมึงเร้าใจไปเปล่าโอเคเราบินหนีครับแล้วเราวกกลับไปเอาไข่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะเลิกบินตามฟึบ ฟึบเราม้วนครับ โอเคโอเคโอเคมันเลิกบินตามแล้วครับไข่มังกรไข่มังกรไข่มังกรเมื่อกี้เห็นไข่ฟองนึงเมื่อกี้เห็นไข่ฟองนึง นี่ไงนี่ไง ขโมย หยิบมาแล้วไป อ๋อโอ้โหแม่งเพียบเลยผมไม่มีตามอยู่ครับมังกรพิษ เดี๋ยวฉีกก่อนฉีกโรบินฉีกหนีเลยโรบินฉีกหนีเอาสักสามใบนะวันนี้นะโอ้แม่งเพียบเลยครับมังกร ดูดิโอ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้นั่นกำลังออกไข่มาตัวนั้น ไข่มังกรไข่มังกรอยู่ไหน ไม่มีเลยครับ โอ้แม่งมังกรเยอะมากโอ้ย อย่างเยอะ แต่อย่าไปกลัวครับชีวิตเราเกิดมาเสี่ยงแล้ว ไม่มีเลย ว้ายว้ายว้ายอย่าเผา อย่าเผา โอเค หาปัญหาต่อไปครับผมหาต่อไป อยู่ไหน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 ไข่มังกรไข่มังกร ไข่มังกรไข่มังกรอยู่ไหนลูกหนูหนูอยู่ไหนลูก มันมันหายากอย่างนี้เนี่ยไข่มังกรเนี่ย ไข่มังกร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 ไม่มีไข่มังกรไม่มี ไม่มีเลยครับ อุ้ยอุ้ยผมไม่ตามเราอย่างเยอะ เรามุดฝั่งนี้ดูครับเชื่อมังกรเยอะมากเลยวันนี้ว้าวว้าวว้าวเบาพี่เบา แต่ไข่มังกรไม่มีเลยครับผมคุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมว่ามันไม่มีไข่เลยครับ มีแค่ฟองเดียวเนี่ยตั้งแต่เราบินมาคุณผู้ชม ฟองเดียวครับ หนึ่งฟองทุ่นๆครับแล้วกูจะไม่กินด้วยฟองเดียวทำไมมังกรไม่ไข่เลยแปลกมากบางวันเนี่ยผมเตรียมถ่ายคลิปนะผมมาดูไข่มังกรเงี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดูไข่มังกรมีเต็มเลยครับมีไม่ต่ำกว่าสามใบอย่างอย่างเมื่อกี้คือแม่งมีแค่ฟองเดียวอะเชี่ยเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ได้มาแค่ใบเดียวครับ part นี้ฮะไหนดูนี้ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียตัวนี้ตัวเมียเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราต้องหาอย่างเงี้ยล่อไปให้ติดนะครับแล้วก็ยิงมันให้สลบหลังจากสลบแล้วเนี่ยนะครับเราถึงจะแบบไปเอาในตัวมันเนี่ยตัวมันจะมีแบบมีนมอยู่นะครับเอานมตรงนั้นแหละมาเลี้ยงมังกรนะครับมันยากมากซึ่งเราจะทำมันให้ได้นะครับเอาวันนี้ผมกลับก่อนดีกว่านะครับผมหมดแล้วนะแถวนี้ไม่มีแล้วครับรังมังกรมันมีแค่จุดเดียวครับโอเค ไม่กินนะปิมอยากกินนะมึง โอเคอยู่นี่ โอเคไม่กินนะไม่กินนะไหนๆเราก็กลับบ้านแล้วเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราต่อเติมนะครับเป็นเป็นห้องเอาไว้ฟักนะครับผมลูกไดโนเสาร์โดยเฉพาะดีกว่าเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเครื่องนั่นเครื่องนี่เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเสียงดังไปนะครับเดี๋ยวน้องจะนอนไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราขยายมาตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับ part นี้ขออนุญาตต่อเติมบ้านหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ต่อไปเราก็ทำเครื่องปรับอากาศนะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่มังกรแช่ไว้ก่อน เผื่อทำนานเผื่อทำนานเครื่องปรับอากาศนะครับสักสองตัวคุณผู้ชมนะครับระหว่างรอเครื่องปรับอากาศครับนะครับเราจะเอาพื้นนี้ไปเตรียมตัว โอเค เท่านี้แหละแล้วเราก็เอาเครื่องปรับอากาศมาติด โปเชะปะเดโปชะ หนึ่งสองเอามาสักสองตัวนะครับแค่นี้เนี่ยลูกมังกรเนี่ยก็จะอยู่แบบว่าสุขสบายคุณผู้ชม เฮ้ได้ปะ แอพอดีแอ แล้วก็เอาไข่ที่อยู่ในตู้เย็นนี่เดี๋ยวเอาไข่อยู่ตรงกลางเลยขนาบกลาง โห เหี้ยไข่ใหญ่ไปไหมเนี่ย โอ้ยไข่มันลูกใหญ่ไปไหมเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ไข่แม่งใบโคตรใหญ่เลย อย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาเตรียมตัวในการขโมยนมมังกรจากแม่มังกรกันเพื่อที่จะเลี้ยงดูเจ้ามังกรตัวน้อยนะคุณผู้ชม part หน้าวุ่นวายแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณมากครับชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะ